สวัสดีครับ ทุเรียน ปลูกได้ประมาณหนึ่งเดือนละ ตอนนี้กำลัง แตกกิ่งก้านสาขา ที่สวยงามอย่างนี้ครับ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไปสามถ้วย แล้วก็พ่นทางใบอยู่รู้สึกจะสอง สองถึงสามรอบได้นะครับ เขาว่าปลูกยากเนาะก็เลยลองปลูกดู ปลูกเล่นๆนะฮะ แต่โดนวัวกินไปต้นหนึ่งแล้วนะครับ โอเคครับ ตัวนี้ต้นละร้อย เดี๋ยวมาดูต้นละห้าร้อย มีอยู่แปดใบ ต้นละห้าร้อย ก็ลองปลูกเล่นดู เห็นมันสวยก็เลยซื้อมาครับ ต้นละห้าร้อยก็โอเคฟื้นละ ต้นละห้าร้อยกำลังแตกใบ นี่คือทุเรียนต้นละห้าร้อย แต่ก็ ลองดูครับ แพงก็ซื้อเนาะ